กรมทรัพย์สินทางปัญญาเชิญชมงานตลาดนัดทรัพย์สินทางปัญญา หรือ IP Fair 2011 ระหว่างวันที่ 2-4 กันยายนนะฮะที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ศูนย์สิริกิติ์ตรงนี้นี่เองเนี่ยนะฮะ ชูแนวคิดเรื่องต่อยอดภูมิปัญญาให้ก้าวไกลสร้างสรรค์นวัตกรรมไทยสู่สากล ในงานแบ่งถึง 9 โซนนะฮะโดยเฉพาะโซน IP Creative King เป็นนิทรรศการแสดงผลงานทรัพย์สินทางปัญญาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สิทธิบัตรลิขสิทธิ์แล้วก็เครื่องหมายการค้ารวมไปถึงสิทธิบัตรใหม่ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาทูลเกล้าถวายเมื่อ 5 ธันวาคมปี 53 นะคะก็อย่างเช่นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานจลน์แล้วก็ชุดสำเร็จของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานจลน์รวมไปถึงระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำแล้วก็รางพืชค่ะ
ขณะเดียวกันโซนต่อมาโซน IP Creative City
ค่ะเ
Innovation Town
ป็นนิทรรศการที่สรุปโครงการเศรษฐกิจสร้างสรรค์ทั้งหมดที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาดำเนินการในช่วงปีที่ผ่านมานะคะปีปัจจุบันแล้วก็มีกิจกรรมจุดประกายความคิดเนรมิตเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วยผู้ร่วมงานก็ไปร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ค่ะ
นี่ฮะของดีๆอย่างนี้ต้องไปดูนะฮะได้แนวความคิดแต่ไม่ใช่ไปลอกนะ
ค่ะ
อันนี้ต้องบอกอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ
มี IP Showcase นะฮะการจัดแสดง 40 ผลงานนวัตกรรม ซึ่งมีศักยภาพทางธุรกิจ นะฮะก็คือโดดเด่นเรื่องความเป็นนวัตกรรมด้วยแล้วก็แปลกใหม่ด้วย มีโซน IPGI อันนี้จะเป็นการจัดแสดงผลิตภัณฑ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของประเทศ ซึ่งปัจจุบันมีอยู่ 35 ผลิตภัณฑ์ด้วยกัน
ค่ะ
มี IP Market ร้านจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ของไทย และก็ต่างประเทศเนี่ยนะฮะ โซน IP Clinic and Service อันนี้สำคัญ
เป็นคลินิกที่ให้คำปรึกษาแล้วก็รับคำขอทรัพย์สินทางปัญญาเคลื่อนที่หรือว่า Mobile Unit นะคะมีโซน IP Award ค่ะเป็นการปรากฏผลงานออกแบบด้านทรัพย์สินทางปัญญาระดับอุดมศึกษาหัวข้อก็คือ Eco Design ค่ะ โซน IP
Variety
Varieties กิจกรรมแข่งขันตอบปัญหาทางด้านทรัพย์สินทางปัญญามีมินิคอนเสิร์ตด้วย
และแน่นอนต้องมีสัมมนาหาความรู้ก็มีโซนเกี่ยวกับการสัมมนาด้วย
ค่ะ
ศูนย์สิริกิติ์นะฮะท่านผู้ชมฮะ 2-4 กันยายน